พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่1เวียงพร้าวเลขที่206หมู่1ตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง การปลดปล่อย สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ รายการบทภาวนาธรรมพระคำนำชีวิต ได้กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยนะครับ คุณผู้ฟังครับทางพันธกิจโครงการบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่1เวียงพร้าวนะครับขอบคุณพระเจ้าขอถือโอกาสนี้ที่จะขอบคุณพี่น้องคุณผู้ฟังครับที่ได้ให้ความสนใจและมีส่วนระลึกถึงห่วงใยในพันธกิจนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงนี้นะครับในเรื่องของการที่เราขาดแคลน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแอลกอฮอล์ล้างมือแล้วก็ชุดตรวจโควิด ATK นะครับซึ่งเป็นลักษณะที่ใช้ในการตรวจทางน้ำลายนะครับโดยที่ไม่ต้องใช้แบบการที่ต้องแหย่ในจมูกซึ่งทำให้เด็กๆบาดเจ็บนะครับขอบคุณพระเจ้าครับมีพี่น้องหลายท่านได้แสดงความจำนงนะครับที่อยากจะมีส่วนช่วยเหลือและก็ได้ส่งของที่จำเป็นเหล่านี้มาให้กับเราบ้างแล้วนะครับขอพระเจ้าได้ทรงโปรดอำนวยพระพรกับทุกๆท่านนะครับที่ได้ระลึกถึงและได้มีส่วนสนับสนุนในพันธกิจนี้ให้เราสามารถก้าวข้ามอุปสรรคในช่วงนี้ไปได้นะครับขอพระเจ้าสถิตอยู่และทรงอวยพระพรทุกๆท่านให้ท่านปลอดภัยและมีชีวิตที่จำเริญขึ้นนะครับทั้งครัวเรือนของท่านทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านอารักขาอยู่นั้นขอพระเจ้าปกป้องคุ้มครองและเพิ่มพูนพระพรให้อย่างมากมายตลอดไปนะครับ คุณผู้ฟังครับ ชีวิตใหม่ในพระเยซูคริสต์นั้น เป็นชีวิตที่พระเจ้าทรงไถ่เราออกมาจากความผิดความบาปนะครับ พระเจ้าทรงปลดปล่อยเราให้เป็นไท ไม่ต้องเป็นทาสอีกต่อไป พระเจ้าทรงรักและทรงนำเราไปในทางนิรันดร์ คุณผู้ฟังครับพระวจนะธรรมของพระเจ้าที่เรากำลังศึกษาร่วมกันในช่วงนี้นะครับก็เป็นเรื่องราวของการที่พระเจ้าได้มาปลดปล่อยประชาชาติของพระองค์ครับประชากรของพระองค์คือคนอิสราเอลทาสฮิบรูให้พ้นจากการเป็นทาส ในประเทศอียิปต์ออกไปสู่อิสระเสรีภาพที่จะมี โอกาสนมัสการถวายเกียรติสรรเสริญถวายบูชา แด่องค์พระผู้เป็นเจ้าคือพระยาเวห์ของพวกเขานะครับ ซึ่งก่อนกว่าที่พระเจ้าจะสามารถนำประชาชาติอิสราเอลออกมาจากการเป็นทาสในอียิปต์ได้นั้นนะครับก็ต้องผ่านกระบวนการขั้นตอนการเตรียมการอย่างมากมายนะครับทั้งเตรียมผู้รับใช้ที่คันอาสาพร้อมที่จะเข้าไปในการเป็นผู้เริ่มต้นผู้นำสารของพระเจ้าไปบอกคนอิสราเอลที่กำลังเป็นทาสที่กำลังทนทุกข์อยู่นั้นให้รู้ว่า คำร้องทุกข์ของพวกเขานั้นได้รับการรับรองได้ยินได้ฟังจากองค์พระผู้เป็นเจ้าแล้วและพระเจ้าทอดพระเนตรเห็นความทุกข์ใจของพวกเขาซึ่งพระเจ้าก็ได้เตรียมคนที่พระองค์จะส่งไปแจ้งข่าวนี้ให้กับคนอิสราเอลเหล่านั้นนะครับและนอกจากนี้พระเจ้าก็ยังมีโอกาสที่จะให้คนอิสราเอลได้เห็นหมายสำคัญต่างๆที่พระเจ้าได้ยืนยันพระองค์ว่าพระองค์ทรงเป็นใครพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าพระยาเวห์ที่ได้ทำพันธสัญญาไว้กับบรรพบุรุษของพวกเขาคืออับราฮัมอิสอัคและยาโคบและมาถึงพวกเขาด้วยซึ่งเป็นลูกหลานของบรรพบุรุษเหล่านั้นที่พระเจ้าสัญญาจะให้แผ่นดินแห่งพระสัญญาแก่พวกเขาและบัดนี้ก็ถึงเวลาที่จะมาปลดปล่อยและนำประชาชาตินี้ที่เป็นรุ่นลูกรุ่นหลานให้มีโอกาสได้เข้าสู่แผ่นดินแห่งพันธสัญญานั้นนะครับซึ่งแน่นอนครับกว่าที่คนอิสราเอลจะยอมจำนนและก็เชื่อฟังโมเสสอาโรนผู้ที่พระยาเวห์ส่งไปนั้นก็ไม่ใช่ย่อยเหมือนกันนะครับเกือบที่จะทำให้พวกเขาถอดใจเสียแล้วเพราะว่าในพระคำของพระเจ้าบอกว่าพวกเขาทนงานทาสที่หนักหน่วงนั้นไม่ไหวทำให้พวกเขานั้นหมดอาลัยตายอยากเหมือนกับยอมแพ้ยอมอยู่ในชะตากรรมแบบนั้นดีกว่าที่จะต้องเริ่มต้นดิ้นรนออกจากการเป็นทาสพอดิ้นรนปุ๊บก็พบกับหายนะความกดดันอย่างหนักเลยนะครับขอบคุณพระเจ้าครับนี่เป็นการเตรียมการภายในที่องค์พระผู้เป็นเจ้าเริ่มต้นนะครับซึ่งหลังจากที่เตรียมการภายใน ค่อนข้างยุ่งยากแล้วนะครับใช้เวลาอย่างน้อยเนี่ย40 ปีกว่าที่จะเตรียมการต่างๆผ่านพ้นไปได้นะครับมาถึงคราวนี้ก็เป็นเหตุการณ์ภายนอกแล้วนะครับนั่นก็คือเกี่ยวข้องกับคนอียิปต์ทั้งหลายเริ่มต้นจากประชากรคนอียิปต์ข้าราชบริพารของฟาโรห์พวกนักคาถาอาคมนักวิทยาคมต่างๆและที่สำคัญที่สุดก็คือกษัตริย์ฟาโรห์นะครับ ซึ่งถ้าจะพูดไปนะครับด่านต่างๆที่โมเสสกับอาโรนและประชาชาติอิสราเอลจะต้องผ่านไปนั้นนะครับเป็นเหมือนกับด่านของมนุษย์ทองคำอะไรแบบนี้นะครับถ้าเราดูเทียบจากหนังจีนนะครับมีประตูกลมีค่ายกลอะไรมากมายที่จะต้องแก้ต้องผ่านไปเป็นหลายขั้นตอนนะครับซึ่งแน่นอนครับองค์พระผู้เป็นเจ้าได้สถิตอยู่กับคนของพระเจ้าครับและพระองค์ได้ทรงโปรดเมตตาปลดปล่อยพวกเขาทีละเปราะทีละเปราะโดยมีลักษณะของปริศนาธรรมอยู่ด้วยในภัยพิบัติต่างๆที่พระเจ้าได้นำมาลงโทษคนอียิปต์และฟาโรห์เป็นหลักนะครับเพื่อที่จะให้พวกเขาได้รู้ว่าเหตุการณ์ต่างๆความทุกข์ยากต่างๆนั้นเป็นการกระทำกิจขององค์พระผู้เป็นเจ้าพระยาเวห์พระเจ้าของคนฮิบรูที่จะมาทวงสิทธิ์จะมาทวงชีวิตและจะมาทวงสันติภาพสันติสุขคืนให้กับประชากรของพระองค์คือชนชาติฮิบรูที่ตกเป็นทาสอยู่ในอียิปต์อย่างยาวนานนั้นนะครับและแน่นอนเป็นการประกาศชัยชนะความยิ่งใหญ่ของพระองค์เหนือพระเหนือเทพทั้งปวงที่คนอียิปต์เคารพนับถือบูชาที่พวกเขาปรนนิบัติอยู่นั้นไม่ว่าจะเป็นเทพแห่งความมั่งคั่งเทพแห่งการความอุดมสมบูรณ์เทพแห่งการที่จะมีลูกดกการที่จะมีกสิกรรมมีเกษตรกรรมต่างๆที่เจริญงอกงามการปลูกพืชการเลี้ยงสัตว์เทพแห่งการรักษาโรคภัยไข้เจ็บเทพที่นำให้เกิดความสุขสันติสุขเทพแห่งความรักเทพแห่งการคุ้มครองสารพัดเลยนะครับที่มีอยู่ในอียิปต์นั้นมาถึงเวลาที่พระเจ้าได้ประกาศชัยชนะเหนือเทพทั้งปวงเหล่านั้นที่เคยครอบครองจิตใจของคนอียิปต์ทั้งหมดทั้งปวงนั้นมาเป็นเวลาช้านานแล้วนะครับซึ่งในตอนที่แล้วเราก็เห็นว่าพระเจ้าได้ทรงโปรดเมตตาให้ทั้งโมเสสและประชาชาติอิสราเอลนั้นเป็นที่โปรดปรานในสายตาท่ามกลางคนอียิปต์ทั้งข้าราชบริพารทั้งหลายนะครับแต่ไม่ได้เป็นที่สนใจไม่ได้เป็นที่ใส่ใจของฟาโรห์เลยแม้แต่น้อยนะครับดังนั้น พระเจ้าจึงจัดการให้มีภัยพิบัติสุดท้ายที่จะมาถึงคนอียิปต์ในครั้งนี้นะครับนั่นก็คือภัยพิบัติที่10เป็นมรณกรรมของลูกหัวปีนั่นรวมถึงมรณกรรมของราชโอรสของฟาโรห์และผู้นำและข้าราชบริพารของมนุษย์ทุกคนไม่เลือกชั้นวรรณะสูงต่ำแค่ไหนก็จะต้องสูญเสียบุตรหัวปีของเขารวมทั้งลูกหัวปีของสัตว์เลี้ยงต่างๆของคนอียิปต์ก็ถูกทำลายด้วยนะครับคุณผู้ฟังครับวันนี้เราจะมาศึกษาร่วมกันในพระวจนะธรรมของพระเจ้านะครับที่พูดถึงเรื่องนี้ผมจะนำมาอ่านให้คุณผู้ฟังฟังครับอยู่ในพระธรรมอพยพบทที่12นะครับเราจะอ่านกันตั้งแต่ข้อที่21เป็นต้นไปจนถึงข้อที่36นะครับ พระธรรมอพยพบทที่12ข้อที่21จนถึงข้อที่36มีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ แล้วโมเสสเรียกพวกผู้ใหญ่ของคนอิสราเอลมาพร้อมกันสั่งว่า จงไปเอาลูกแกะสำหรับครอบครัวของพวกท่านมาฆ่าเป็นลูกแกะปัสกา และเอาต้นหุสบกำหนึ่งจุ่มลงในเลือดที่อยู่ในอ่าง แล้วป้ายเลือดนั้นที่วงกบประตูทั้งด้านบนและด้านข้างทั้งสองข้าง ห้ามผู้ใดออกไปพ้นประตูบ้านของตนจนถึงรุ่งเช้า เพราะพระยาเวห์จะเสด็จผ่านไปเพื่อจะประหารคนอียิปต์ เมื่อพระองค์ทอดพระเนตรเห็นเลือดที่วงกบประตูทั้งด้านบนและด้านข้างทั้งสองข้าง พระยาเวห์จะทรงผ่านเว้นประตูนั้น และจะไม่ทรงให้ผู้สังหารเข้าไปในบ้านพวกท่านเพื่อจะประหารท่าน ท่านทั้งหลายจงถือคำสั่งนี้ให้เป็นกฎถาวรของพวกท่านและของลูกหลานพวกท่าน เมื่อพวกท่านไปถึงแผ่นดินซึ่งพระยาเวห์จะประทานแก่พวกท่านตามที่ตรัสไว้แล้ว พวกท่านจงถือพิธีนี้ไว้ เมื่อลูกหลานของพวกท่านถามว่า พิธีนี้หมายความว่าอะไร พวกท่านจงตอบว่าเป็นการถวายสัตวบูชาปัสกาแด่พระยาเวห์ผู้ทรงผ่านเว้นบ้านของชนชาติอิสราเอลในอียิปต์ เมื่อพระองค์ทรงประหารคนอียิปต์ แต่โปรดไว้ชีวิตครอบครัวของพวกเรา ประชากรก็กราบลงนมัสการ แล้วชนชาติอิสราเอลก็ไปทำตามที่พระยาเวห์ทรงบัญชากับโมเสสและอาโรน ในเวลาเที่ยงคืนพระยาเวห์ทรงประหารบุตรหัวปีทุกคนในแผ่นดินอียิปต์ตั้งแต่พระราชบุตรหัวปีของฟาโรห์ผู้ประทับบนบัลลังก์ จนถึงบุตรหัวปีของนักโทษที่อยู่ในคุกมืด ทั้งลูกหัวปีของสัตว์เลี้ยงทุกตัว ฟาโรห์กับพวกข้าราชการและคนอียิปต์ทั้งหมดตื่นขึ้นในตอนกลางคืน มีเสียงร้องไห้คร่ำครวญดังมากในอียิปต์ เพราะไม่มีบ้านไหนเลยที่ไม่มีคนตาย ฟาโรห์จึงตรัสเรียกโมเสสกับอาโรนให้มาเข้าเฝ้าในคืนนั้นตรัสว่า เจ้าทั้งสองกับชนชาติอิสราเอลจงลุกขึ้นและออกไปจากประชากรของเรา ไปนมัสการพระยาเวห์ตามที่ขอไว้นั้น เอาฝูงแพะแกะและฝูงโคของพวกเจ้าไปด้วยตามที่ขอไว้แล้วจงไปและอวยพรเราด้วย คนอียิปต์ก็เร่งรัดให้ชนชาตินั้นออกจากแผ่นดินโดยเร็ว เพราะพวกเขาพูดว่า พวกเราจะตายกันหมดแล้ว คนอิสราเอลเอาก้อนแป้งดิบที่ไม่ได้ใส่เชื้อกับอ่างขยำแป้งห่อผ้าใส่บ่าแบกไป ชนชาติอิสราเอลทำตามที่โมเสสสั่งไว้ คือขอเครื่องเงินเครื่องทองและเครื่องนุ่งห่มจากคนอียิปต์ และพระยาเวห์ทรงบันดาลให้ประชากรเป็นที่โปรดปรานในสายตาของคนอียิปต์ คนอียิปต์จึงให้สิ่งของตามที่ขอ ดังนั้นคนอิสราเอลจึงริบเอาสิ่งของต่างๆจากคนอียิปต์ คุณผู้ฟังครับเทศกาลปัสกาและเทศกาลกินขนมปังไร้เชื้อที่พระเจ้าได้ทรงกำชับให้คนอิสราเอลได้เริ่มต้นกระทำกันก่อนที่พระองค์จะเสด็จมาสังหารคนอียิปต์ที่เป็นลูกหัวปีนั้นนะครับพระเจ้าสั่งให้ประชาชนอิสราเอลนั้นเวลากินช่วงที่กินเนี่ยนะครับพวกเขาจะกินเลี้ยงกันอย่างรีบเร่งนะครับคือให้พวกเขาคาดเอวให้พร้อมสวมรองเท้าเตรียมสำหรับการเดินทางและถือไม้เท้าไว้ในมือรีบกินอย่างเร็วคือการเลี้ยงนี้ถือได้ว่าเป็นการเลี้ยงปัสกาจะเป็นการกินในลักษณะที่มีความเร่งร้อนไม่ใช่ว่านั่งกินอย่างสนุกสนานสะดวกสบายบนโต๊ะอาหารเฉลิมฉลองสนุกสนานแค่นั้นแต่เตรียมที่จะออกเดินทางพร้อมที่จะไปได้ในทันทีที่พระเจ้าได้ทรงสั่งและมีการประกาศให้ออกเดินทางนะครับ ซึ่งวันนี้เราได้เห็นว่าหลังจากเริ่มต้น ในการที่พระเจ้าจะกระทำกิจของพระองค์ในคืนนั้นนะครับพระเจ้าก็สั่งให้พวกเขาเริ่มต้นฆ่าลูกแกะปัสกาตามกำหนดตามระเบียบพิธีที่พระเจ้าได้สั่งไว้ในตอนต้นแล้วนะครับว่าจะทำกันอย่างไรจะต้องเลือกลูกแกะอย่างไรและจะต้องกันลูกแกะเอาไว้กี่วันกี่วันมีกล่าวไว้ก่อนหน้านี้นะครับแต่คราวนี้พระเจ้าตรัสผ่านโมเสสให้ไปบอกผู้นำคนอิสราเอลให้เริ่มต้นนำแกะนั้นมาฆ่าเพื่อที่จะกินในเทศกาลปัสกาของพวกเขาเรียบร้อยกำลังสั่งแล้วและที่สำคัญพระเจ้าสั่งกำชับเพิ่มเติมขึ้นมานั้นก็คือให้นำกิ่งต้นหุสบนะครับจุ่มเลือดไปทาที่วงกบประตูนะครับทั้งด้านบนและด้านข้างทั้งสองข้างซึ่งวิธีการนี้นะครับเรามองเป็นสัญลักษณ์ของการที่พระเจ้าใช้เลือดของลูกแกะที่พระเจ้าทรงพอพระทัยนั้นนะครับมาชำระมากระทำให้บ้านเรือนที่มีลูกหัวปีทุกหลังนั้นได้รับการชำระให้สะอาดปราศจากมลทินโดยความบาปได้ติดได้ตกอยู่ที่แกะปัสกานั้นเหมือนกับตอนที่ยอห์นได้พบพระเยซูนะครับยอห์นก็ได้ชี้ให้ประชาชนทั้งหลายได้มองเห็นว่าดูสิลูกแกะของพระเจ้าพระเมสสโปดกของพระเจ้ามาแล้วและแน่นอนครับพระโลหิตของพระเยซูก็เป็นพระโลหิตแห่งลูกแกะของพระเจ้าที่มาชำระล้างความผิดบาปของมนุษย์ทุกคนให้พ้นจากมลทินให้พ้นจากการถูกพิพากษาถูกสังหารเหมือนกับที่ลูกหัวปีแห่งฟาโรห์แห่งอียิปต์ที่กำลังจะถูกสังหารในคราวนี้นั่นเองนะครับดังนั้นเราจะเห็นว่าพระเมตตาคุณของพระเจ้าได้มีต่อคนอิสราเอลอย่างมากมายพระเจ้าบอกว่าในคืนนั้นเที่ยงคืนพระองค์ก็เสด็จดำเนินไปท่ามกลางประชาชาติของพระองค์และท่ามกลางคนอียิปต์และเมื่อพระเจ้าทรงเห็นเลือดอยู่ที่วงกบประตูของบ้านใดบ้านนั้นถือได้ว่าเป็นบ้านที่ได้รับการชำระและเป็นที่พระเจ้าทรงพอพระทัยเป็นที่พระเจ้าทรงหวงแหนพระเจ้าก็เว้นไม่เข้าไปในบ้านในครอบครัวเหล่านั้นที่เชื่อฟังพระเจ้านะครับแต่ว่าสำหรับครอบครัวสำหรับบ้านของคนอียิปต์ทุกหลังทุกครอบครัวนั้นก็มีลูกหัวปีที่ถูกสังหารและเสียชีวิตดังนั้นคืนนั้นทั้งอียิปต์มีเสียงร้องไห้ดังมากเพราะความสูญเสียเพราะการตายของลูกหัวปีในครอบครัวของคนอียิปต์นะครับและเหตุการณ์เหล่านั้นก็ทำให้ฟาโรห์ยอมปล่อยให้คนอิสราเอลออกไปนมัสการพระยาเวห์ออกไปนมัสการพระเจ้าพร้อมกับสัตว์เลี้ยงสัตว์ต่างๆและพร้อมทั้งทรัพย์สมบัติต่างๆที่คนอียิปต์มอบให้กับพวกเขาครับ คุณผู้ฟังครับและผมจะนำข้อคิดหนุนใจและคำอธิบายเกี่ยวกับเรื่องนี้เพิ่มเติมนะครับจากหนังสือบทภาวนาธรรมพลังประจำวันมาแบ่งปันให้กับคุณผู้ฟังฟังนะครับซึ่งได้บันทึกเอาไว้อย่างนี้ว่า คืนแห่งการปลดปล่อยชนชาติอิสราเอลก็มาถึง คืนนั้นเป็นคืนแห่งการร่ำไห้โศกเศร้าของฟาโรห์และคนอียิปต์ที่ไม่ยอมฟังคำบัญชาของพระเจ้า อันที่จริงไม่จำเป็นต้องเกิดเหตุการณ์ในคืนนี้เลย แต่ฟาโรห์ก็เลือกปฏิเสธจนมาถึงคืนแห่งความวิปโยคคืนนี้ พระเจ้าทรงประหารบุตรหัวปีทั้งหมดในแผ่นดินอียิปต์ทั้งของมนุษย์และของสัตว์ ยกเว้นคนอิสราเอลที่ประตูบ้านได้มีการทาเลือดแกะไว้ตามที่พระเจ้าทรงบัญชา ในที่สุด ฟาโรห์ก็ยอมปล่อยคนอิสราเอลพร้อมด้วยฝูงแพะแกะและโคไปตามที่ได้ขอไว้ และยังขอให้โมเสสและอาโรนอวยพรพระองค์ด้วย กว่าจะถึงวันนี้ก็ต้องสูญเสียและเกิดวิบัติมากมาย หลังจากนั้นคนอิสราเอลก็ออกจากอียิปต์พร้อมด้วยอาหารเครื่องเงินเครื่องทองและเครื่องนุ่งห่มจากคนอียิปต์ ปัสกาเป็นพิธีที่คนอิสราเอลจะต้องระลึกถึงเหตุการณ์นี้ตลอดไป พิธีนี้เป็นการระลึกถึงการที่พระเจ้าทรงปลดปล่อยชนชาติของพระองค์และนำพวกเขาไปสู่ดินแดนแห่งเสรีภาพ เช่นเดียวกันกับพระเยซูคริสต์พระบุตรองค์เดียวของพระเจ้า พระองค์ก็ทรงเป็นลูกแกะที่ถูกประหารบนไม้กางเขนเพื่อพระโลหิตของพระองค์จะชโลมมาลบล้างความผิดบาปของมนุษย์เราทุกคน ปลดปล่อยเราให้เป็นไทยมีเสรีภาพไม่ตกเป็นทาสบาปอีกต่อไป ดังนั้นขอให้เรามีความชื่นชมยินดีในความรอดของพระเจ้า พระองค์ทรงรักษาพระสัญญาที่มีไว้สำหรับคนของพระเจ้าและสำหรับพวกเราทั้งหลายทุกๆคนอย่างแน่นอนครับ ดังนั้นอย่าลืมวันเวลาที่เราได้รับการอภัยบาปวันเวลาที่เราได้รับการปลดปล่อยให้พ้นจากความเป็นทาสโดยพระเยซูคริสต์พระบุตรของพระองค์เป็นลูกแกะปัสกาที่หลั่งพระโลหิตของพระองค์มาชำระชีวิตมาล้างชีวิตของเราให้พ้นจากอำนาจของความผิดความบาปเราเป็นไทยเพราะความรักของพระเจ้าเพราะพระเจ้ารักษาพระสัญญาของพระองค์เราพ้นทาสเป็นไทยในพระเจ้าตลอดไปนะครับ เอาล่ะครับคุณผู้ฟังครับผมจะขอนำรายการในวันนี้อำลาจากคุณผู้ฟังไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับ ไว้กลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อไป ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่าน สวัสดีครับ
ความหวังของคุณหนุนด้วยอะไร พระเจ้าใช่ไหม ทำไมจึงไม่ตอบมา เป็นยอดความคิด สุดจิตถวายกายา เป็นยอดปรารถนา บูชาเหนือกว่าสิ่งใด ความหวังของคุณหนุนด้วยอะไร อย่าได้สงสัย เชื่อในพระคำบัญชา คัมภีร์เก่าใหม่ บอกให้ถวายชีวา ให้องค์พระบิดา นำพาโลกหน้ามีสุข ที่จริง โลกนี้ให้ความสลาย เพราะมันทำลายไม่คลายความทุกข์ร้าวรอน พระเจ้าช่วยได้ กลับมาหาพระองค์ก่อน ความหวังท่านจะแน่นอน พระพรไหลล้นพ้นมา ที่จริง โลกนี้ให้ความสลาย เพราะมันทำลายไม่คลายความทุกข์ร้าวรอน พระเจ้าช่วยได้ กลับมาหาพระองค์ก่อน ความหวังท่านจะแน่นอน พระพรไหลล้นพ้นมา